สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาปล่อยห้องแลบอวกาศ แล้วทำไมมันเอียง ทำไมหน้าจอเต็มเนี่ย เอาพอดีว่าทำหน้าจอเต็มอะ นี่ห้องแลบอวกาศ ไม่ต้องไปสนใจชิ้นส่วนที่อยู่ตรงฐานปล่อย นะ ไปกัน ไม่ต้องไปสนใจอะไรหรอก แผงโซลาร์เซลล์เต็ม ยานนี้สามารถกลับโลกได้ แต่จะไม่มีระบบ RCS นะดิ เราจะพุ่งขึ้นไปแบบทวนเข็มนาฬิกา ขึ้นไปตามเข็มนาฬิกาพอแล้ว มันเยอะมาก ขึ้นไปทางนั้นน่ะ และมุมมองที่แปลกใหม่ เงียบนิดนึงนะครับ ไม่ได้อัดคลิปที่มีเสียงแบบนี้นานแล้ว โอเครอให้น้ำมันหมด ไอ้จริงมันคือยาน Falcon Heavy เอามาดัดแปลงนั่นแหละ ไม่ Falcon Heavy เลย Falcon Heavy พรุ่งนี้ไม่ใช่แล้ว อาจจะเงียบนิดหนึ่งตอนปล่อยยานอะ ตอนออกไปนอกอวกาศแล้วก็จะไม่เงียบแล้ว ขออนุญาตย้ายโปรแกรมอัดมาไว้ ฝั่งซ้ายนะครับ เอ๊ะทำไมร้อนอ่ะ ร้อนแรงมาก รอให้ความร้อนมันลดก่อน เดี๋ยวว่าจะเร่งเครื่อง ไป เราจะไปประจำการอยู่ที่อวกาศ1 เดือนในเกม 1 เดือนในเกมนะครับ แล้วมันคำนวณยังไง1 เดือน ดูการโคจรของมัน ถ้าเกิด1 เดือนปุ๊บเราจะพานักบินอวกาศกลับโลก อย่าลืมนะ1 เดือนในเกม ขออนุญาตเงียบนิดนึง ตึก ผิดพลาดอีกแล้ว โอเค ไม่เป็นไร ผิดพลาดก็ช่างมันขึ้นไปสูงๆเลย เลยเส้นการมันลายมาแล้ว เปิด fairing เปิด fairing ออกแล้ว พุ่งขึ้นไปให้สูงๆเลยยานลำนี้ ยานมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ขออนุญาตตัด โอเคกลับมาแล้ว แต่ขออนุญาตเงียบ นิดนึง ยานก็ยังเหมือนเดิม ลืมเปิดเครื่อง ทันไหมเนี่ย ทัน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  ชิ้นส่วนของเราเนี่ยจะตกกระทบพื้นแล้วนะ พอดีว่าเกมนี้สมจริงที่สุดแล้วในมือถือนะ ไม่รู้ว่ามีเกมอื่นสมจริงกว่านี้แล้วไหม เกมนี้น่าจะสมจริงมากแล้ว โอเค โคจรรอบโลกได้แล้ว โอเค ปรับวงโคจร คลิปนี้สั้นนิดนึง ไปที่วงโคจรด้านบน สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอไปแค่นี้ สำหรับคลิปหน้าของ Space Flight Simulator ก็จะมาพายานลำนี้กลับโลกกัน อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ไลค์แชร์กันด้วย บ๊ายบาย See you again next time ปุ้นปุ้น บ๊ายบาย อย่าลืมไปล้อในกันนะครับ